เจ้าเชื่อบ่ ข้อยย่างเลาะตามแคมป่า ข้อยก็ว่าแม่นเพียง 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 ดีใจเด้ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จุมเจ้า เบิ่งแหน่จุมเจ้า เห็ดปวกออก เก็บเหลือไปเจ้า ว้าย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่จุมเจ้า อย่าปากเด้อจุมเจ้าเด้อ อย่าปากเด้อ เห็ดออกส่ำนี้แล้ว เก็บเห็ดก่อน เก็บเห็ดก่อน
พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า พาเข้าป่าหาเก็บเห็ดปวกเด้อจ้าเด้อ หรือว่าเห็ดโคนเด้อจ้า เอามาแกงหรือเอามาอุกะแซ่บเด้อจ้า ใส่ผักนางตู่เด้อจ้า หอมๆ แซ่บๆ เด้อจ้า เห็ดธรรมชาติจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย ออนซอนคักพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นงาม จั่งแม่นหลาย ม่วนกะม่วนพี่น้อง เก็บเห็ดซังมาม่วนแท้พี่น้อง มาเก็บซอยแหน่พี่น้อง หลายคักแท้จ้า ออนซอนเห็ดคักพี่น้อง กินกะแซ่บ เก็บกะม่วนพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นคัก ดอกพอดีกำลังพ้นจากดินพี่น้อง โอ้ย ออนซอนดอกเห็ดเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ออนซอนเด้ ดอกหากะสิพ้นจากดินพี่น้อง โอ้ย เก็บม่วนแท้พี่น้อง มาเก็บซอยแหน่จ้าพี่น้อง มาเก็บซอยแหน่จ้า ม่วนๆ นำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง เห็ดธรรมชาติ เห็ดในป่าในดงเด้อจ้า ปีละครั้งเด้อพี่น้องเด้อ ออกปีละครั้งเด้อ รวมๆ แล้วก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็หลายเติบอยู่เด้อจ้า ประมาณนี้ล่ะจ้า แยกออกมา ตัวตูมกับตัวบานแล้วเด้อจ้า แยกออกมา ก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง ปีนี้เห็ดออกหลายคักพี่น้องเอ้ย เห็ดออกหลายแท้หลายว่าพี่น้อง อันนี้นี่สิเป็นอีกตอนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นตัวหาตอนเช้าเด้อพี่น้อง หม่องหั้นคือตัวหาตอนแลงเด้อจ้ะ อันนี้คือตอนหาตอนเช้า เฮาก็มาแกงเลยพี่น้อง ใส่ผักติ้วเด้อพี่น้อง แกงใส่ผักติ้ว ใส่ผักนางตู่เด้อจ้า หอมๆ หวานๆ แซ่บๆ เห็ดหาใหม่ๆ จ้า